สวัสดีคุณผู้ชมชาว Minecraft ทุกคนนะครับผมวันเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น Bed Wars กันนะครับผม อ่า ซึ่งวันนี้ถ่ายวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับ โอเค ซึ่งผมก็ยังท้องเสียอยู่นะ ก็ขี้มาแล้วนะครับ ก็เลยต้องรีบเล่นหน่อยนะครับ โอเคนะ วันนี้มาแค่แป๊บเดียว นะ ประมาณ ยี่สิบ เอ้ย สิบนาทีประมาณนี้นะ อาจจะไม่ถึงก็ได้ ว่าเริ่มมาแล้ว มาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอเคครับ กีตาย เดี๋ยวแลกของใหม่ รู้สึกวันนี้จะลื่นผิดปกตินะครับ ดู S เอส พี เอส ห้าสิบสาม ห้าสิบเก้า โอ้โห อย่างลื่นนะครับ ก็ดีเหมือนกันครับ ลื่นก็ดี แต่ถ้าลื่นเกินไปก็เดี๋ยวล้มหัวแตกนะครับ <laughs> มุกอะไรของกูเนี่ย โอเค ครับ ไป โอ้ รู้สึกว่าสีเขียว น่าเล่นจริง โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้วทุกคน โอ้ สีเงินต่อมาแล้ว เราสีอยู่สีอะไร สีแดงใช่ไหม ว้าว สุดยอดไปเลยอ่ะ ได้ของไปครับ สีแดง สีแดงจะมีสี่คนนะครับ ถือว่าดีอยู่ ไม่เป็นไร อุ้ย อ้าว เตียงพังเฉย อีเจ็บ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  อีทุบเตียงหัวฮะ ทุบเตียงหัว ทุบเตียงหัวฮะ ทุบเตียงหัว ตายได้แล้วเนี่ย เอาแล้ว เล่นใหม่ได้ เฮ้ รอเกมเริ่มแป๊บหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่นานนะฮะ ต้องฟาร์มของ โอเค ได้ของมาแล้ว อืม นี่แหละ โอเค นี่พอ ไปครับ ต่อเอาเพชรก่อน ก็ ลื่นก็ดีมันนะครับ เอฟ พี เอส หกสิบกันเลยทีเดียว นะ ไป อาจจะมีเสียงคีย์บอร์ดเล็กน้อยนะครับ เสียงดังธรรมดาอยู่แล้วนะ เกมไหมครับ เรา เราต้องกดแบบไวๆ ว่องๆ วันนั้นเราเล่นไม่ทันใครแน่นอนนะ ครับ ช่วงนี้ก็มีเวลาอัดคลิปบ่อยนะ เพราะว่าจะเปิดเทอมแล้วต้องต้องอัดคลิปไว้เยอะนะครับ เดี๋ยวเปิดเทอมเราไม่ได้เล่นกันนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิป ช่วงเปิดเทอมมาลงด้วยนะ ก็อาจจะลงเปิดเทอมลงบ่อยนึง อาจจะไม่ได้เล่นเกมเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามหนึ่งเนี่ยอาจจะ เล่น เอ้ยไม่ใช่ อาจจะไม่ค่อยได้เล่นนะครับ มหนึ่ง เข้ามหนึ่ง สวัสดีเพื่อนนะเฮ้อ อ้าว รอดได้ไงวะเนี่ย ตาย จบแล้ว นะเพื่อน เฮ้ยเพื่อนเราไปบุกแล้ววะ โอเค ครับ เอาของก่อน ไป เขียวมา เขียวเขียวเออเอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ตาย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 เออตายดิเออตายไปดิ อีอย่ามาให้อย่าให้เห็นหน้าอย่างเงี้ย ตบทิ่มเลย ไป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  ไปสีเขียวกัน อุ้ยกันกันด้วยไม้ด้วยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ไม่ได้ระเบิดมาด้วยนะ ไม่เป็นไร เราจะต้องต่อไปเตียงมันก่อน มันอยู่กับมัน ทำอะไรอยู่เนี่ย มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว เฮ้ยบล็อกหมด มาเดี๋ยวเนี่ย บุกเลยแล้วกันนี่เนี่ยนี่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 อ๋ออยู่ไหนมันวะอ้ายจะตายเออตาย โต ไปแลกของ บุก เตียงเราเพื่อนกันหืมนึกว่าภูเขาเอเวอเรสต์ เอเวอเรสต์อะไรสีเหลืองวะเนี่ย ไปครับเราต้องต่อไปทางนี้นิดนึง อืม ปัดบิดไป ได้เพชรมาสามก้อนโอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย อืมเจียมนี่ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้อยากไปเจมแท้ เก็บไป เพื่อใครมาวะอ๋อเพื่อนเรา โอ้ยนึกว่าสีเขียวมา เดี๋ยวมาตุ๋ยหน้ามั้ง มา แลกดาบหิน เก็บไป แป๊บวิ่งไป เจอกันไอ้เขียว ไอ้แดงมันเป็นนักสู้นะครับไอ้เขียวมันเป็นนักซิ่ง เพลงมาจากไหนวะเนี่ย ไหนเบาเสียงดิ เบาเพลงดิเบาเสียง อัดคลิปอยู่เออ เรื่องนี้เฮ้ยต่อขึ้นมาต่อขึ้นมาต่อขึ้นลง เพื่อนขุดขุดขุดโอ้ยยิงไม่ขุดเฮ้ยโอ้ยติดบักติดบักเออ นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะจะได้ดังสักทีไม่เคยดังสักรอบหนึ่งนะ เพราะพวกคุณมาดูไม่กด subscribe เนี่ยเออ แต่คน sub คน subscribe ก็เยอะนะเกินครึ่งด้วย นะ ไปเดิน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  โอ้ย มันร่วงง่ายอย่างในเซิร์ฟนี้เนี่ย นะ ไปวิ่งไปเพื่อน ลูกเพลูกเพ ไม่ไม่ต่อขึ้นไปข้างบนล่ะ ไป อุ้ยติดหัว นี่ก็ติดหัว นี่ไม่ติดละ เฮ้ยอุ้ยมันเป็นอะไรกระเด็น เฮ้ยกุดกุดกุดกัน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  เฮ้ยเตียงอยู่ไหนจ๊ะเอาเตียงพังได้วะ กุดทำไมวะเนี่ย หวัดดีสีเขียว หวัดดีเจอหวัดดีหวัดดีหวัดดี ตายซะ อย่า อ้าวกูตาย เรียบร้อยเขียวแตก เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อุ้ยโอ้ยโอ้ยหกก้อนโห รวยแท้ว่ะ เรามีในกระเป๋าอยู่สามก้อนนะครับ ก็อัพเกรดดาบได้แล้วดาบใช้เท่าไหร่แปด ใช่ไหมในมีอีกสามเอ้าทำไมเหลือหนึ่งวะเนี่ย นี่หงุดหงิดหงุดหงิด ไม่เหลือหนึ่งกรณี เอ้ย ไม่สบายครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับอย่าให้ติดโควิดติดขึ้นมานี่ก็ลำบากพ่อแม่ นะ ซึ่งผมก็ไม่ติดหรอก ผมแข็งแรงผมต้องทำคลิปให้คนดูนะ อยู่ดีก็ดราม่าเฉยเลย นะโอ้ยเขียวแตกแล้วนี่หว่าไม่ต้องไปแล้วไปทางอื่นดีกว่า นะโอเค ไปทางนี้ดีกว่านะครับ อือหือ อือหือไม่สีเรานี่ ครบจริงๆเลยเนาะสีเราสี่คนไม่มีใครขาดเลยใช่ไหมเพื่อน เพื่อนไม่ตอบเฮ้ยเพื่อนจริง นะ โอเคแดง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  สีแล้วเนี่ยสีแดงมั้ง อืมดูจากฐานก็น่าจะรู้แล้วว่าสีแดง เพราะฉะนั้นเราจะต้อง ต่อไปทางนี้ ถ้าเราไม่เอา pickaxe มาล่ะอุ้ยอ้าวมันอุดเย็นนี่นี่หว่า เทียงเราโหดที่สุดแล้วมั้ง อุ้ยอ้าวตกตกตก มันมาแล้ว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 วิ่ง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  เฮ้ยวิ่ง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  ตาย โอเคครับผมสวัสดีเราต้องขอลากันไปก่อนนะครับผมเป็นไรแน่เนี่ยฮะอืม โอเคครับผมแต่วันนี้ต้องขอลาไปก่อนเจอกัน อี พี หน้าบ๊ายบายทุกคน